PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ เรื่องคุยกับ เอ ไอ ให้รู้เรื่องนี่บางทีก็เอ่อยากเหมือนกันนะครับ แต่จากเอกสารหลักการและโครงสร้างการเขียน prompt ที่เราดูกันมาเนี่ย ดูเหมือนว่ากุญแจสำคัญมันอยู่ที่การเขียนคำสั่งหรือ prompt ที่ดีนี่เอง
ใช่เลยค่ะ คือการจะดึงศักยภาพ เอ ไอ ออกมาใช้ได้เต็มที่จริง ๆ เนี่ย มันต้องเริ่มจากการสื่อสาร การสั่งงานที่ชัดเจนก่อน
ครับครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันว่าไอ้ prompt ที่เขาว่ามันทรงพลังเนี่ย โครงสร้างมันเป็นยังไง เพื่อให้เราเอ่อได้ผลลัพธ์จาก เอ ไอ แบบตรงใจเรามากขึ้น
ได้เลยค่ะ
เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจไอ้ห้าส่วนประกอบหลักของ prompt ที่เขาว่ากันว่ามัน work นี่แหละครับ อยากให้ช่วยอธิบายหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างแล้วมันทำงานยังไง
ค่ะ ได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะคะ ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ context หรือว่าบริบท
context บริบท
ใช่ค่ะ เราต้องให้ข้อมูลพื้นฐานที่ชัดเจนก่อน เหมือนเป็นการปูเรื่องให้ เอ ไอ เข้าใจก่อนว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ไหน ไม่ใช่สั่งลอยๆนะคะ
อ๋อ
อย่างเช่น แทนที่เราจะบอกแค่ว่าออกแบบชิ้นส่วนเครื่องยนต์ ซึ่งมันกว้างมากใช่ไหมคะ
ครับ กว้างไป
เราก็ควรจะระบุไปเลยว่า เรากำลังออกแบบเครื่องยนต์เจ็ตสำหรับโดรนนะ เน้นน้ำหนักเบา ทนความร้อนสูง อะไรแบบนี้ เอ ไอ จะได้รู้ขอบเขตข้อจำกัดทันทีเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเราต้องปูพื้นให้ เอ ไอ ก่อน ไม่งั้นมันก็อาจจะเอ่อตีความไปคนละทางหรือให้คำตอบมั่วๆมาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันช่วยลดความคลุมเครือไปได้เยอะมากๆเลยค่ะ ทีนี้ส่วนที่สองนะคะ คือ role หรือบทบาท
บทบาท
ค่ะ อันนี้เป็นการกำหนดให้ เอ ไอ สวมบทบาทไปเลยว่าให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไหน เช่น ในฐานะวิศวกรเครื่องกลอาวุโส หรือเป็นนักการตลาดดิจิทัล
อ่าฮะ
แทนที่เราจะถามกว้างๆว่าจะออกแบบเครื่องยนต์นี้ยังไงดี ก็ลองเปลี่ยนเป็น ในฐานะวิศวกรอากาศยานที่เชี่ยวชาญเครื่องยนต์เจ็ตเล็ก ๆ เนี่ย มีแนวทางการออกแบบยังไงบ้าง
โห น่าสนใจมากครับ
ค่ะ พอสวมบทบาทแล้วเนี่ย เอ ไอ มันจะดึงชุดความรู้ ดึงศัพท์เฉพาะทางที่เกี่ยวข้องมาใช้ได้ตรงจุดมากขึ้น
เหมือนเราบอก เอ ไอ ว่าให้คิดให้ตอบเหมือนคนนั้นจริง ๆ เลยนะครับ แบบนี้คำตอบก็น่าจะลึกขึ้น ใช้งานได้จริงมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ มันเหมือนไปกระตุ้นโหมดความรู้เฉพาะทางในตัว เอ ไอ นะคะ ทีนี้ส่วนที่ สาม คือ instruction หรือคำสั่ง
คำสั่ง
ค่ะ ตรงนี้ต้องเน้นเลยว่า ชัดเจน กระชับ แล้วก็ใช้คำกริยาที่ระบุการกระทำ action verb ที่แน่นอนไปเลย เช่น สรุป วิเคราะห์ เปรียบเทียบ สร้างรายการ
ครับครับ
ต้องเลี่ยงคำสั่งกำกวมๆอย่างจัดการเรื่องนี้ให้หน่อย อันนี้ไม่ดี ควรจะแบบเสนอแนวคิดออกแบบ สาม แบบ เน้นลดน้ำหนักพร้อมระบุวัสดุ อะไรแบบนี้ค่ะ
การใช้คำกริยาที่ชัดเจนนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ ไม่งั้น เอ ไอ อาจจะทำอะไรมาให้ก็ไม่รู้ไม่ตรงกับที่เราอยากได้จริง
แน่นอนค่ะ แล้วส่วนที่ สี่ ก็จะมาช่วยเสริมตรงนี้พอดีเลยคือ constraints format หรือข้อจำกัดกับรูปแบบ
ๆ อ๋อ ข้อจำกัดรูปแบบ
ค่ะ เป็นการใส่กรอบให้ เอ ไอ ว่าต้องทำงานภายใต้เงื่อนไขอะไรบ้าง เช่น จำกัดจำนวนคำ งบประมาณ มาตรฐาน หรือว่าระบุรูปแบบผลลัพธ์ที่อยากได้ไปเลย
เช่น
เช่น ขอเป็น bullet points นะ หรือทำเป็นตารางเปรียบเทียบ หรือเขียนเป็นโค้ด Python ออกมาเลย
อ่า ใช่ใช่
ค่ะ แทนที่จะบอกแค่สรุปเรื่องนี้ก็ระบุไปเลย สรุปเป็นรายการ สาม ข้อนะ แต่ละข้อไม่เกิน ยี่สิบห้า คำ เอาเป็นตารางมีคอลัมน์ข้อดีข้อเสียแบบเนี้ยค่ะ
อันนี้เห็นภาพชัดเลยครับ เคยเจอปัญหาสั่งสรุปแล้วได้มายาวเฟื้อยเลย การกำหนดรูปแบบข้อจำกัดนี้ช่วยให้ได้ผลลัพธ์ที่เอาไปใช้ง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ และสุดท้ายส่วนที่ ห้า คือ examples หรือตัวอย่าง อันนี้ที่เรียกว่า few shot learning
Few shot learning
ค่ะ คือการยกตัวอย่าง input กับ output ที่เราอยากได้ให้ เอ ไอ ดูเป็นแนวทาง แล้วให้มันเลียนแบบตาม เหมาะมาก ๆ กับงานที่ซับซ้อน หรือต้องการสไตล์รูปแบบผลลัพธ์ที่มันเฉพาะเจาะจงมากๆ
อย่างเช่น
อย่างเช่น เรามีข้อมูลดิบผลทดสอบวัสดุ เราก็ให้ตัวอย่างไปเลยว่า จากข้อมูลแบบนี้นะ เราอยากให้สรุปเป็นรายงานสั้นๆ หน้าตาประมาณนี้ เอ ไอ ก็จะเรียนรู้จากตัวอย่างแล้วพยายามสร้างผลลัพธ์ให้ใกล้เคียงค่ะ
โห ครบเลย ห้า องค์ประกอบ ทั้งบริบท บทบาท คำสั่ง ข้อจำกัด รูปแบบแล้วก็ตัวอย่าง ดูเหมือนว่าการผสมผสานไอ้พวกนี้ให้เข้าด้วยกันอย่างเหมาะสมเนี่ย คือหัวใจสำคัญเลยนะครับ ทีนี้มีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ ในการเขียน prompt ให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก
มีค่ะ มีแน่นอน เทคนิคพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ใช้ภาษาที่แม่นยำไม่คลุมเครือ
แม่นย
ค่ะ พยายามเลี่ยงคำที่มันความหมายกว้างๆ อย่างดีที่สุด หรือเร็วๆนี้ แต่ให้ใช้คำศัพท์เฉพาะทางที่ชัดเจน หรือระบุเป็นตัวเลขหน่วยวัดไปเลย
ำครับ เช่น
เช่น เพิ่มประสิทธิภาพอย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือรักษาอุณหภูมิให้อยู่ระหว่าง สองร้อยสี่สิบ ถึง สองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส ความแม่นยำนี้ช่วยลดการตีความผิดของ เอ ไอ ได้เยอะเลยค่ะ
ครับครับ
อีกเทคนิคหนึ่งก็คือ แบ่ง prompt ที่ซับซ้อนออกเป็นส่วนย่อยๆ ค่ะ
แบ่งเป็นส่วน
ใช่ค่ะ ถ้าคำสั่งเรามันยาว มีหลายขั้นตอน ก็ลองใช้หัวข้อ หรือใช้สัญลักษณ์อย่างดอกจัน star หรือขีดกลาง แบ่งเนื้อหาเป็นส่วนๆ เหมือนจัดโครงสร้างให้ เอ ไอ อ่านง่ายขึ้น ทำตามลำดับได้ง่ายขึ้น
อ๋อ เหมือนเวลาเราเขียนเอกสารหรืออีเมลที่ต้องมีหัวข้อชัดๆ ใช่ไหมครับ ช่วยให้ เอ ไอ ประมวลผลง่ายขึ้น
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็เทคนิคสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือทดสอบและปรับปรุงค่ะ test and iterate
ทดสอบปรับปรุง
ค่ะ การเขียน prompt มันไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบแบบสมบูรณ์แบบเลย มันเป็นกระบวนการที่ต้องลองผิดลองถูก
อืมอืม
เริ่มจากง่ายๆก่อนแล้วก็ดูผลลัพธ์ ถ้ายังไม่ใช่ก็กลับไปแก้ไปปรับปรุง อาจจะเพิ่มบริบทให้ชัดขึ้น เปลี่ยนคำสั่ง หรือลองเพิ่มข้อจำกัดใส่ตัวอย่างเข้าไป วนไปเรื่อยๆ ค่ะ จนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่พอใจ
ฟังดูแล้วการจะสื่อสารกับ เอ ไอ ให้ได้ดีที่สุดนี่ ต้องอาศัยทั้งความเข้าใจในองค์ประกอบหลัก ห้า ส่วนที่คุณอธิบายมาเลยนะครับ ทั้งบริบท บทบาท คำสั่ง ข้อจำกัดรูปแบบตัวอย่าง แล้วก็ต้องเอาเทคนิคพื้นฐานมาใช้ด้วย ทั้งเรื่องภาษาที่แม่นยำ การแบ่งส่วนให้ชัดเจน แล้วก็เอ่อการไม่กลัวที่จะลองผิดลองถูก ปรับแก้ไปเรื่อย
ถูกต้องเลยค่ะ และอยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงค่ะว่า จริง ๆ แล้วการที่เราพยายามเขียน prompt ให้ดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่เพื่อให้ได้คำตอบที่เราต้องการเท่านั้นนะคะ
ๆ ครับ
แต่การที่เราเข้าใจโครงสร้าง หลักการพวกนี้ลึกซึ้งเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราตั้งคำถามกับ เอ ไอ ไปเลยก็ได้นะ
อ๋อ น่าสนใจครับ
ลองคิดดูสิคะว่า ถ้าเราสามารถตั้งคำถามที่มันเฉียบคม ตรงจุดมากขึ้นได้เนี่ย มันอาจจะพาเราไปเจอแนวทางการแก้ปัญหา หรือมุมมองใหม่ๆ ที่มันสร้างสรรค์กว่าเดิมได้เลยนะคะ